ใส่สั่งตายดิบาทนี่ เจ็บมับบัดเราเฮ็ด เตาเอาไว้จังซี่นี่จังได้กระตกนี่ เอาแนวมันแหลบ่
แต่ขายได้เกียจ้ะ
ทำความสะอาดก่อนตัวนั้นตัว
ใช่ไหม
เอาเขาก็เคลียร์พื้นที่นั่นแหละออก เอองึ้งขึ้นเออลงมา ไล่ลงมาโอเคฮันเดเอากวบไว้บัดนี้ กวบไว้ไล่มันเข้า ยกยกขึ้นถึงสูง ตึ๊บเออโอเคเออเอาพ่อบัดนี้ นั่นแหละให้มันอยู่นั่นแหละหาแนวปกไว้เบิ่งไล่แน่มานั่นนะ
มาแล้ว
เนาะจึงแม่นมานแท้
มาเลยรอเนี่ยชา
พอดีเนาะ
เลย
พอดีบ่ พอดีเนาะใส่ซิบเบิ่งดูเฮ้ย นี่เออว่างนี่ใส่เบิ่งดู
พอดีเปีย
ฮะ
เปียเลย
เปียเลยคักอยู่เนาะทอดนอกตัวนั้นซบใส่ทั้ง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 สองเลย เออ
เป็นแต่ที่หลังว่าจะ
ที่แรกว่าย่านบุพอดีให้น้องเพิ่นชบเบิ่งเลยย่ามันเปื้อนนะพี่น้องก็เลยเอาถุงสวมใส่ก่อน เออ
ที่หลังว่ามันไม่
พอดีเนาะอำเนาะ
พอดีกระทัดปูดก็
บ่แล้วก็ใส่ถุงเท้าเนาะ อ่าพี่แหละมันสิอยู่นำตัวนี้บานนี่คำว่าชนทั้งนี้ไล่ ทั้งนี้ไล่ก็โอเคละเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่หรอวะอันนี้น่ะ
เป็น
เป็นอยู่เนาะ
นี่
มีแต่ว่าเจ้าสอดชายมันนี่เด้อเจ้ามัก
จ้าคือแบบไปแล้ว
คำ สามเอ้ย คำ บริจาคเราจะไหน
อืม มาบาทนี่มาต่อกันพี่น้องเลย มาอีกวันนี้ได้เห็นแม่ขึ้นไปพาด เรียบร้อยแล้วเนาะ สบายดีเด้อสบายดี เอาพบเจอกันเนาะ ในคลิปคลิปนี้พี่น้องบอตูนเข้ามาในช่วงอ่าค่ำๆเนาะ สบายดีล่ะสบายดีหมอก็แต่งหน้าขาวเปิ้นเวิ้นอยู่แท้ อ่า คือแต่งหน้าขาวเปิ้นเวิ้นอยู่แท้ว่ะ
เหนื่อยทำเลย
ไม่ยังนะ
แม็ดมีบ่เห็นแม็ด
ฮะ
มีบ่ปลาแดก
ปลาเล็ก
มีบ่ปลาแดก มีบ่ปลาแดก มี
ไม่ไปได้ตาม
ดูคอยเก็บเอาลงมา
สิตำมันทัวนะหาจะตำให้มีบ่ สิซื้อมันทัวมาตำ
การแต่
โอ้ไปจักแสบบ่แสบเนาะมีบ่ได้มีบ่แสบอยู่แล้วจะตำ
เออ เอา
เอาเอาคนตีมาให้ด้วยคนตีกับตะปู
อืมเอามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเบิดสุขูสู่คนพบเจอกันเนาะในคลิปคลิปนี้พี่น้องก็
ไปไปเอาไปดูเอาเงินให้เรา
กำลังติดตั้งแม่บันไดเนาะ อ่าตัวนี้ มาเรียบเรียบร้อยเนาะขี้ดินเต็มอยู่บ่นี่ คือเอาใช่แล้วคือ เรียบร้อยเนาะโอเค
เออมาแล้ว
โอ้ เบิ่งได้กี่พุ่นตกจะตายได้ไอ้ช่างเลย
เป็นหยัง
เออ
เดี๋ยวกินกับเขาเลยติ
เออ เอา อืม ใส่สั่งตายดิบาทนี่ เจ็บมับบาดเราเห็ด ขัวขัวก็ได้บ่เจ้ากะ
ได้แต่มันบ่ถนัด
เออ อืมอ่ะบ่เฝ้าชมเราหรอกเฮา <laughs> บ่เฝ้าชมเราหรอกให้เราแล้วก่อนจังสิชม <laughs> ขัวได้ใช่ดีดีนี่เนาะ ใช่คือจังว่าเห็น แบ่ออกลูกฉันบ่
โดย
ใช้อยู่ใช้ไปเบิ่งดูโอ้คือสิได้กำไรแต่บาทนี่ โอ้ เนาะ ชมว่าแว่ค่ำแว่คูณเนี่ยดีได้นี่ ออกแม่แพ้ลูกแล้วว่าฉันชื่อมา ชื่อมายังบ่ได้พ่อฮอดนั่นทิศช้ำ
บ่มันยังออกลูกมันก็แล่นเข้าคอก
โอ้ใช้นั่นเบิ่งหั่น
เขาเจ้าเลยก็ฟ้า
อืม
น้อย
นั่นบ่
โดยต้นตาย
เออเอาตัวนั้นคือตายนั่นล่ะ
มันออกช้า
มันออกช้า
เลย
โอ้
ทันใจประทันมันก็
ที่ว่ามันตกป่องอีกด้านเอาล่องแต่ละเอาล่องแต่คอกหันมัดไว้กระลางพี่
เนาะเฮ้ย
มาไม่ได้คนอยู่นี่ก็รักษาได้จนมันตกสลุนได้
ระวังเด้ตัวนี้เด้อ คำเป็นไปไล่นี่ล่ะเอ้ย อันแพทย์นะนี่ใช่อยู่บ่
ได้แล้วมักเล่นนี่
นี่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 แพทย์นะนี่ ผ้ากระจาดนี่ใช่อยู่บ่ คำบ่ใช่นี่เอาผ้ากระจาดนี่มาห้อง
ของตัวนี้
เออห้องพื้นนี่สิดีกว่าประจักไงวะ
เบ๊ะ
ก็จะมันสโลกเลยลูกเอ้ย
หักหักหักแต่ว่าก็ ย่านมันตกกันแล้วเดี๋ยวนี้
รักษาเอาเนี่ยมันอยู่ในนี่
อืม
รักษายันบกคุมได้มา
มานี่รอนี่มา
อื
หัน
ม
ขาอยู่
แต่แม่มันยังไง
ได้ขาจะหมดร้อนอันฮะ
มี
กันอะไรเงี้ย
มีชุมอยู่บ่ มีชุมข้างใกล้อยู่บ่
ก็มีแหละสุ่มเขา
ชุมข้างใกล้ได้
เออ
ชุมข้างไกลจังได
บ่แม่ มันก็ชุ่มพัวชุบักใหญ่ๆหั่นใหญ่ๆค่ะแม่เท่าให้ค่ะแม่เท่า
โอเค
ให้ก็เอามาขังอันนี้ก็บ่ได้จ้ะ
กระปะ เออ
ไปเอาอันนั้นมาขังเอาไอ้วะสิดีปลอดปลอดภัยที่สุด
ปะเจอไม่ได้แป๊กผมเพียนขังกันแบบไว้ปะ
เออไปยืมมามาขังก่อน
ขังอะไรดูแต่ไหน
ถ้าเอาไว้จังซี่นี่จังได้กระตกนี่
มันยังกระโจงกระเจง
เอาแนวมันแหละบ่
แต่ขายได้เกียจ้ะ
อืมตัวนั้นตัวนั้น ตายบ่ตัวนั้นนะ
โดยตอนนั้นตายใช่ไหม
เออตัวผู้บ่เฮ้ย
ฟูมันสองอันเลย
ตัวผู้บ่ชองบ่ โอ้แบ่ แบ่สาวก็ยังได้สองตัวเนาะ เออ ตายคำคูณนี่ดีนี่ เป็นอะไรแบ่ตัว
แปดท้องบักไงถือก้อนมูเพชรมันจะออกลูก
<laughs> วันวันนี้แบ่น้องบัดนี้
บัดแม่มูถือตำลังบ่คิดว่ามันจะออกลูกซัก
เออบ่คิดว่ามันสิท้องยำติ
โดย
แต่อ้ายก็ยังบ่ได้คิดเลยว่ามันสิท้องอันนี้แบ่นี่นะ
แบบน้อย
ท้องน้อยๆนึง
โดย
เนาะ โอ
เอ้ยตอน้
นั่น
ออกลูก
หาในห้องมันนะเฮ้ย
หมุดได้ได้ใจ
อืมน่ะมึงแน่แข้งมันตกปองอ่ะนะเอาโจมมันขึ้นได้ล่ะ
แน่อัน
ก็งานจุ
อันนี้แล้วไอ้ว่าอยู่แพ้ไว้ได้แบ่นี่
จุดอก
ตัวน้อยแม่นี่นี่ ออกมาอีกนี่ โอ้เอาโลดล่ะจับโลดบ่เป็นหยังดอก
อันจะจุเลย
เออได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆ เออจับจับเจือเอาขึ้นมาห้องไว้หันท่า เออโอ้ยเนาะ ย่านแตมานั่นแหละเดี๋ยวนี้
ตาแต่เอ็มไปเกี่ยวกัน
อืม ตัวนั้นตัวนี้ยังไม่อีกช่องนี่โอ้ยเนาะสิลายตัวนั้นได้ตายครับ
เลย แบกไปเด้อออกลูกสองตัวนี้นะ
แบ่เจ้าน่ะสิมีอยู่ตัวหนึง
อ้าวคือตัวหนึ่งไอ้
อันนี้แบ่สาวนี่เป็นบางแม่เด้อบางแม่นี่ก็มันมันได้ลูกชุดแรกนี่ ตัวหนึงก็มี
แต่ตัวนี้คือสองตัวเนาะ
และ ฮะ
ตัวนี้คือสองตัว
แม่นแต่ตัวนี้โชคดีได้นี่สองตัวแต่ว่าบ่รอดจำตัวหนึ่งนะ
บุญวาสนา
อ่า
ให้ให้วาสนาน้องได้ได้ทอด
<laughs>
<laughs> น้องก็อยากได้สามโต
อ่า
สามโตกับแม่
อยากให้ได้ลูกสองตัวบ่
โดย
เออใจเย็นเลยเฮ้ยเนาะ เออนั่นแหละซุ่มนั่นนั่นนั่นถูกต้องนั่น มีแต่เอามาเคลียร์พื้นที่นี่อยู่หมองนี่
แซงได้แซงก็ไปแซงกันนั่นแหละ
นี่เคลียร์พื้นที่หมองนี่มันเป็นแล้วเอาคังรถอันลูกมันกับแม่มันน่ะ กันมาไว้ ให้ลูกมันแข็งแห้งเลยก็จังค่อยปล่อยไปน้ำแม่มันบัดนี้
เชิญถึงแน่ป่ะ
มาเลย
แน่ป่ะยัดหมดได้
เออแล้วเฮาก็เนื้อมาห้องนั่นแหละโอ้ยคักคักคักนี่ เออเอาออกก่อนละเอาออกก่อนนะ เอาวางไว้ข้างๆนั่นแหละเออเคลียร์พื้นที่ออกก่อน ทำความสะอาดก่อน เอาเฮาก็เคลียร์พื้นที่นั่นแหละออก เออโจมลูกมันลงมาแล้วก็โจมแม่มันเอาเอาแม่มันออกมา เออ
คือปูมันนอนบันนี้
เคยปูว่าปูให้ตนะ
เออแล้วจังค่อยปูก็ได้บ่เป็นหยังดอก
เสียนะไอ้ยับ
อืม นั่นแหละเออเอาเอาอืม ป้องกันมาไว้
อ้าวเจาะพื้นแน่
มากกว่าไอ้นี่เชิญอันแม่
อืมหาผ้ามาห้องให้มันก่อน
ยู่ยู่ยู่
ผ้ามาห้อง
กลับรูเห็นเลยนะ
อ้าว
เออ รักษาให้ดีๆช่วงยังน้อยนะ
อาจารย์เจ้าอาจารย์ผม
เออ นั่นแหละ ถูกต้อง
ลูกปอกมันก็น้อย
มันแนวนี้มันแบ้หัวชาว ยังดีได้ยังได้สองตัวนั่นนะ แต่สิลายแต่มันบ่รอดเนาะ
โอ้ยฮะนี่
อืม
หนึ่งหนึ่งอยู่
สิลายจะจ้อย
มันก็ดังแกะแกะนะ
ไปมีแต่เอาแม่มันน่ะลงมาแล้วขังไว้น้ำกันนั่น ให้มันนอนนำกับแม่มันแหละมื้อนี้
แม่มันบ่โยเนาะมันโดด
นะ
มันโดด
มันบ่โลดหรอกลูกมันอยู่อยู่ สิเป็นหยัง มันนอนอยู่น้ำแม่มันนั่นแหละ
เจอแล้วหากัน
อืม เอาแม่มันเอาแม่มันลงมาพี่ อยู่อยู่ดอกยามกลางเว้นล่ะก็มีแต่นี่แหละ ขังไว้ในนี่แหละแต่ฮอดยามเวลามันให้นุ่มลูกมันมันมาเองมันดอกอยู่น้ำแถวนี่แหละ เออไล่มาล่ะ นั่นแหละงึ้งขึ้นชุ่มนะ
เอาเอา
เอองึ้งขึ้นเออลงมา ไล่ลงมาโอเคฮันเดเอากวบไว้บัดนี้ กวบไว้ไล่มันเข้า ยกยกขึ้นถึงสูง
เอา
ตึ๊บเออโอเคเออเอาพ่อบัดนี้ นั่นแหละให้มันอยู่นั่นแหละหาแนวปกไว้เบิ่งไล่แน่มานั่นนะ
มาแล้ว
เนาะจึงแม่นมานแท้
มาเรียรอนะชาก็ ยังไม่ทัน
มันจะได้เฮือน
อืมนั่นแหละให้มันอยู่กับนี่มันกับลูกมัน มีแต่หาแนวมาเต็งไว้ หาแนวมาเต็งไว้
เด้อมาเด้อและนี่ก็แต่ง
คือไม่กรอบเมื่อกี้ด้วยใช่ปะ
เออนั่นแหละปกไว้หาแนวเต็งไว้บาดนี้
เจ้ากูเลย
อืมให้มันนอนกับลูกมันให้แล้วบรรลูกมันหิวนมมันกับแม่มันก็ให้อยู่ดอก โอเค ไม่เสตีหัวมันเนี่ยมาก็ได้จังเป็นขี้ดื้อ เออ ระวังยากเท่าใดแนวนี้นะ เออ เนาะ อืมใครอยู่ดอกปิดไว้บัดนี้นั่ง ของหมอกือรถชื่อมาตั้งหลายเรือนที่คือ ยังบ่ได้อยู่ที่
กอดหมูอีก
ชื่อคอนหมู
ฟังเป็นไงก่อนคุย
เฮ็ดได้ซอยบ่ได้แล้วเนาะมานอยู่บ่ฉันแบ่เจ้าน่ะ อ่าเนาะเจ้าชู้ของน้องเจ้าบ่ได้ซ้ำเนาะสำบายดีแม่สำบายดี
แปลค่อยได้สิเอารูปก่อนหมู
เออ
ท้องมันใหญ่
โมเมนต์เลยบาดนี่ สุดท้ายมาเนาะ แล้วจ้อยไงวะ อดเอาเดี๋ยวจังน้อยก็ได้แหละสิเป็นหยังเด้อ อดเอาอดเอาใช้เบาคำเพิ่นน่ะ
ใจ
เบาคำอยู่ทางไหนเบาคำน่ะ
ใจใจ
สมอยอยู่บาดนี่ เออโหรอเนาะเฮ้ยเนาะมื้อนี้เนาะ เออ เออนี่แหละเฮ็ดไว้จังซี่แหละยามมึงเว้นก็ขังไว้ พยายามเบิ่งมันหั่นแหละเด้อ โอ้ค้ำคูณอีหลีนี่ คัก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  เสียดายตัวนั้นเด้เนาะ
ตัวนี้ละใหญ่
อืม
มันออกกำลังได้ใหญ่
นี่
ตัวออกก่อนน้อย
โอ้ย เอาเนาะพี่น้อง มาแต่ทางไหนหนุ่มรอ มาแต่ใช้เจ้า
มาตามน้
มาแต่อาบน้ำ ใครตัดผมให้น่ะ ฮะ
ำ
หมู ว้าเปิดขึ้นมึงดู เท่แท้ ตัดก็คือว่าตัดเนี่ยมันสั้นๆอีกนี่เดี๋ยวมักช่วงนี้บ่
ก็น่าจะมักทรงแบบนี้
ฮะ มักช่วงแบบสิ ว้าเพิ่นกำลังฮิตบ่ช่วงนี้น่ะ กำลังฮิตช่วงนี้บ่ เอ่อให้มันสั้นๆดีกว่าเอ้ย
หมูตัดให้ช่ำนี้
หมูตัดให้ซำนี้ อืม มันยอดมันจอยน้ำผมมาแล้วผมยาวโพด ตัดออกให้มันสั้นๆแน่หน่อยนึง นี่นะ
ยศ ทำอะไร
ไผซื้อให้คืองามแต่เสื้อตัวนี้
เสื้อบาลีมาให้
เสื้อบอดี้มาให้ เออ
ก็เอาเป็นใจจะรัด
ไปมีทางระบาวมี แนวสิให้อยู่มานี่ มา อ่า ใช้ได้อยู่บ่
มันถือไปเสือเลย
ไผถือไปเจ้านะ อ้ายถือไปเลยเสียเลย โอ้ยตายแล้วเนาะ นี่นะ เบ้ไปซะตัวนี้ เอ่อตัวผู้ได้นี่เนาะ อืมอืม มามาพี่ก่อนจักหน่อยหนึง อืมมาพี่ นี่นี่ หมากกระตึมนี่ เออ รอเนาะ ใส่เสื้อ สไตล์แบบสิ นิบในนี่โย่คักปัญญัง <laughs> มาย่างมาพี่ก็ได้เอาพอดีทั้งบตูนก็ ให้คำมั่นสัญญาเนาะกับน้องเพิ่น ก็คือ หลังจากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานแล้วก็คือเว้าหั่นแหละว่าสิซื้อชุดให้ แต่พอดีทางพ่อกับแม่เพิ่นเนาะก็ว่าเอ้าเดี๋ยวทางพ่อกับแม่ อาสิซื้อให้เองว่าซั่นเนาะก็ทางพ่อกับแม่เพิ่นว่า อ่าฝากเงินมาให้ทางบ่ตูนซื้อ เสื้อให้ เป็นของขวัญว่าซั่น อ่าคนขยันต้องมีรางวัลตอบแทนเนาะ นี่คือชึ่งเด้อเฮ้ย <laughs> มันเป็นอะไรเนี่ยนี่
<laughs>
ฮะมันคือชึ่งแท้กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ โอ้ย อยู่ มันยาวโพดนะไอ้ว่า หมู่ตัดให้เราก็ อ่าบ่ฮู้ว่าสิพอดีบ่เด้หรือว่าจังใดเนาะ อ่าบ่ได้มีแต่เสื้อได้พี่น้อง ทางบ่ตูนจัดให้อ่าทางพ่อกับแม่เพิ่นก็เข้าใจอยู่หรอกวัยรุ่นว่าซั่น แต่บ่ฮู้ว่าสิพอดีบ่หรือว่าจังใด
บักดำพุ่นเนาะ
หากแต่ว่าเบิ่งเด้อมามาพี่ก็ได้ล่ะ เสะเอาจ้อ เออ อืมเบิ่ง ไปนะเฮ้ย เออ มานแท้มานี่ก็ได้ เสือแขนสั้น ทางเราว่าว่าคงสิพอดีอยู่ดอกกับเจ้านะยืนยืนตรงๆ อืมอันนี้ อุ้ย
<laughs>
เอออ่าเอา พอดีเนาะ
เลย
แก้มึงดูเฮ้ยตัวนี้แก้มึงดู เออเอาชบมึงดู อืมชบเบิ่ง เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นตัวจ้อยน้ำเน่บาน เบอร์เอส เออนั่นแหละอ่าพอดีเนาะ
เลย
โอ้คักแล้วฉันเบอร์ S ที่เรียกว่าเชียวเบอร์ M ให้ยันว่ามันใหญ่โพดตัวนี้ก็สิพอดีคือกันละเพราะว่ามัน อ่าเป็นเบอร์ S คือกัน
ชอบเลยเบ็ดก็
เออเอาลองมึงตัวนี้ก็ได้เออซบค่าตัวนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง ชบจิก อืมวางก่อน โอ้ยุงยุงยุงนี่เรียบร้อย อืม นั่นแหละ โอเค พอดีเนาะ บ่ได้ขัดเนาะ แก้ตัวในออกก็เป็นพอดีได้แหละ <coughs> เอาวัยรุ่นเพิ่นฮิตที่ชุดว่าซั่น มาใหม่เด้พี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ่งแขนยาวตัวนี้ เสื้อกันหนาว พอดีบ่
พอดี
พอดีเนาะใส่ซิปเบิ่งดูเฮ้ย ใส่เบิ่งดูนี่ ซิปนี่ จุดจวดโอเค มันหนาวก็ใส่หมวกน้ำ นี่เออยามหนาว นี่ เออ พอดีเนาะอามเนาะ โอเคเนาะ
เลย
เออบ่ได้ขัดบ่ได้หยังหรอว่า
เนาะ
พอดีอยู่เนาะ มาบานนี้ตัวนี้ อ่าอันหินออกก่อนยันมันมันห่อนได้เนาะเออเอาใส่ค่านี่แหละอืม ตัวนี้ เสื้อแขนสั้นสองตัวแขนยาวตัวหนึ่ง ทางระเบ้าบ่ฮู้วันสิพอดีบ่หรือว่าจังใดเพราะว่าทางบ่ตูนก็ ซื้อยากแต่ใดพี่น้องมันบ่แม่นเกือบเจ้าของนี่รถโอ้มีแต่เราเอาทั้งนั้นเลย เอาแต่ว่าเพิ่นว่ามันบ่พอดีก็มาเปลี่ยนเด้อว่าสัตว์มีแต่ว่า ขึ้นเทิงครับ เออเอาใส่ถุงยาง แล้วลองซุบเบิ่ง แต่ว่ามันบ่มันบ่
ยัง
เอ่อตีนเจ้าใส่ถุงยางแหละซุบก็เบิ่งลองเบิ่งเกิบ
อืม
เออเพราะว่า เราจะได้รู้ว่ามันมัน
เนี่ย
อืมเพราะว่ามันเปื้อนแล้วยันยันไปเปลี่ยนแล้วมันสิยาก อย่างนี้สิว่าแต่ใหญ่แต่คือเอ้ยบ่ได้แม่นเด้นี่ สามสิบเก้าโอ้ย หากแต่ว่าเกิบนี่บ่แม่นตั้งเว้าดอกพี่น้องบ่ตูนชื่อก็มีแต่อยากเอา ใหญ่ไว้น้อยนึงเพื่อไว้หั่นนะ ชบเบิ่งลุกขึ้นมาชบเบิ่งนี่เออวางนี่เอา
พอดีเปีย
ฮะ
เปียเลย
เปียเลย แม่นบ่หำ พอดีบ่
พอดีเลย
ทางนี้เลย
มันจำเลยเลย
จำแล้วเนาะสนเด้
ฉันก็จำ
โอ้ยคำว่าของฉันแหละคำพอดีแล้วถอดออกโลดฉันคำว่านั่นน่ะเออออกซบใจบาทนี่ เออซื้อขึ้นขาชงนะ เปียเลยเหรอวะ อืม
เปียอ่ะ
น่านั่นแหละอืม เออ นี่ คักอยู่เนาะถอดนอกตัวนั้นซบใจทั้ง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 สองเลย เออ
ตั้งแต่ที่หลังว่าจะ
ที่แรกว่าย่านบุพอดีให้น้องเพิ่นชบเบิ่งเลยย่านมันเปื้อนนะพี่น้องก็เลยเอาถุงสวมใส่ก่อน เออ
กระดาษว่ามันไม่
พอดีเนาะอำเนาะ
อะไรกระทัดบูดก็
เออ บ่แล้วก็ใส่ถุงเท้าเนาะ อ่าพี่แหละมันสิอยู่นำตัวนี้บานนี่คำว่าชนทั้งนี้ไล่ ทั้งนี้ได้ก็โอเคละเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่แล้ววะนี่น่ะ
เป็น
เป็นอยู่เนาะ
นี่
มีแต่ว่าเจ้าสอดสายมันนี่เด้อเจ้ามักเข่งมักยานก็แม่นอยู่ในตัวนี้บานนี่
นี่
เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ โอเคซั่น อืมเอามีแต่ว่า เอาไว้ เด้อเอาสายมันนี่ อืม คิดแล้วคิดอีกเลยบ่ตูนก็ได้ญาติมันบ่พอดี กับน้องเพิ่น งามอยู่บ่ฮัม
อืม
มักอยู่บ่สีนี่
มัก
ปะว่าคำว่าบ่มักนี่ บ่จักคำเว้าแล้วว่าว่าเลือกให้สุดเลยทางระบาวก็ได้ อื้ออื้ออื้อ เออส่งตัวก่อนเจ้าไล่เด้อเนาะ นั่นแหละเอาเก็บเสื้อใส่ไว้บาดนี่ ประตูนชื่อนี่ก็เบิด ไปสามแสนปลาย อ่ารวมเสื้อแขนยาวกับมัน เกือบสี่แสนพุ่นละอันนี้ก็แสนปลาย นี่ก็แสนปลายตัวนี้ก็ อ่าตัวหนึ่งหกสิบ พันเสื้อแขนสั้นนี่ก็แพงอยู่หน่อยนึงเนาะ เออนั่นแหละใส่ไว้ถ่าโลดนะเว้ยบ่เป็นหยังมาลงมาก่อน เออ นั่นแหละ ห้าบาทนี่ <coughs> ตามคำสัญญาพี่น้องเนาะก็ ทั้งพ่อกับแม่เราว่าเอาซื้อเกิบให้ในเด้อคู่หนึ่งบ่ตูนเด้อว่าซั่นพร้อมกับเสื้อ แขนสั้นสองตัวพอได้เปลี่ยน แล้วก็กับเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งเสื้อกันหนาวเนาะ อ่า ดีใจเนาะ
เด้
<laughs> คือจิมุ้ยเหือมีแห้งแท้โอ้ยตายแล้ว เลยโย <laughs> เอาก็มีแต่ว่าเด้อทั้งเบิดทั้งมวลเด้อเด้อ อ่า เป็นเงินของพ่อกับแม่เพิ่นเด้อ ที่ทางระบาวซื้อมาให้ในในมื้อนี้เด้อ เป็นของพ่อ อัมพรกับแม่ติ๊กเด้อ ที่เพิ่นก็เห็นเจ้าซอยเวียกซอยงาน อ่า ซอยทั้งสร้างนั่นแหละทั้งพ่อเพิ่นก็ว่าเอ้ามัน ซื้อ เกิบหรือว่าเป็นเสื้อผ้านี่แหละเป็นของขวัญให้นี่เด้อบ่ตูนเด้อว่าซั่นอ่าดูโตนทั้งน้องคำเพิ่นว่าซั่นเนาะ อ่าเอาก็มีแต่ว่าหำนบมือ ให้คำอวยพรอวยชัยทั้งพ่อกับแม่เพิ่นนี่เด้อ
บ่เป็นอวยพร
บ่เป็นอวยพร โอ้ยมาแม่ตัวแทนบาดนี้ มา แม่นหยังอีกบาดนี้
หมุนรอบแม่ยัง
เออ ไปเอ่อมีแต่ตัวแทนเอื้อยนี่แหละพาน้อง ขอบบุญขอบคุณแน่หล่ะเอ้ย อ่านบมือขึ้นเป็น ทางพ่ออำพรกับแม่ติ๊กเด้อ
โดย
อ่าเอาให้พรไปนั่น นาง
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อและขอบคุณหลาย
ไปขอบคุณ ขอบคุณขอบใจหลายๆเลยขอบคุณหลาย
ๆทางพร้อมพรกับแม่ติ๊ก
ๆทางพ่อพรกับแม่เต็ก
โดย
ขอให้พ่อจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อกับแม่
ขอให้พ่อ มีสุขภาพแข็งแรงเด้อกับแม่
ไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย
ไปทางใดให้พ่อตลอดปลอดภัยเด้อ
อายุมั่นขวัญยืน
อายุวันคันยืน
อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆนานๆเด้อ
อยู่กับลูกกับหลานโดนๆนานๆ
จมเปื่อยจ้ากากู เอาไปแล้วไปได้ได้อายลืมแล้ว
ฮะ
อยู่กับลูกกับหลานโดนๆ
เออ
คนเอ้า <coughs> ตั้งใหม่ไอ้
ไม่
ตั้งใหม่ <laughs> มันพรใหม่
ไม่ยังตั้งไม่บานนี่ เออกับบ่เป็นหยังไรแล้วล่ะเนาะก็ให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแห้งหั่นล่ะอ่าสาธุ
เลย เลย สาธุ
โดยเอาดีใจนำเด้อ
เลย
เอ่อตั้งใจบัดนี้เด้อ เวียกเฮ็ดงาน อ่าคือจังว่ามามาแต่ให้บ่มาแต่ไสเจ้าว่า
มาแต่ชวน
มาแต่ชวนเผาเข้าบ่ล่ะ
เลย
เอออ่าอ่าอ่า
เขาเข้าแล้วก็เรียกควาย
อืมกระบือ
ก็มือ
<laughs> เอาโอเคสันมาบัดนี้อยู่ดีมีแฮง ดีใจน้ำลายๆเก็บไว้บัดนี้เด้อ อ่าจักหน่อยพวกเว้ยทรงผมนะคักแท้
แล้วมันจะเชื่อเราเปลี่ยนเลยไหม
อืม
เว้ย
<laughs> แม่นหยัง เออไปรักษาไว้บัดนี้เด้อ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็ อ่าสิได้ลำลาแล้วเนาะก็ขอบใจทาง อ่าพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอบอกขอบใจหลายๆเนาะขอบบุญขอบคุณขอให้ทั้งพ่อกับแม่จงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสุไลความไข้อย่าสุมีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้สมคำมุ่งมั่นลังปรารถนาเด้อพ่อเด้อบัวเสร็จธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้ราบรื่น ในหน้าที่การงานนั้นๆตลอดปีและตลอดไปพ่อกับแม่ให้มาสำใดขอให้กลับคืนไปหาสู่ทาง ครอบครัวของแม่เด้อร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะ สาธุเด้อเนาะ เอาสิ่งที่สำคัญทั้งบ่ต้นก็ข้อแห่งข้อกระแรงละบาด <laughs> ขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี และ อ่าผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแห่งใจและเบิ่งคลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาสิ่งที่สำคัญเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้บ่ตูนสิได้ลำลาและจบลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีเด้อไปพี่น้อง